เขาเขาตั้ง
มันจะได้ได้ยังไงรถมันเยอะ
ไม่ได้ครับรถบ้านผมเยอะ
เจ้าเอ็น เจ้าก็ลองไปขับมาขึ้นไปเลยไปหา
แดง ไอ้ต้อยผู้สาวน้อยนี่
ก็ต้องคุยกันก่อนนะเดี๋ยวเขาปักแล้ว
คุยแล้วคุยแล้ว
ก็
คุยเรายังไม่ยอมเลย
ก็ก็ลองไปขับรถมาก็ลองขับรถ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เจ้าก็ลองขับรถเข้าออกหรือ
มันโค้งได้ไง
เขาจะอะไรปักเสาขึ้นมาอีกแล้ว
เออปากหลัก
ถ้าทำรั้วไง
ทำรั้วไง
ได้ไง มันเขตพื้นที่บ้านเขาเหรอ
มันยังบอกว่าที่สาธารณะมันทำรั้วไม่ได้หรอกมันเขตครอบครองไม่ได้มันครอบครองมันใช้ร่วมกันมันทำไม่ได้ ครอบครองร่วมกัน
มันตำหนิตัวถูก
มันก็อยู่แค่นี้แหละก็สร้างแค่นี้ก็เดินแค่นี้ก็ต่างคนต่างเดินแค่นี้อยู่แล้ว มากินขุดเอาถนนถนนไปอีก
ก็ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
โตที่เอาไปเพื่อพี่เหลือเพราะโตก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์พี่เหลืออยู่แล้วอยู่นี้โตก็เดินทางนู้นอยู่แล้วถึงโตมาเดินทางนี้ก็เดินร่วมกันได้มันก็เดินร่วมกันมาตั้งนาน บ่ได้มาที่หลังหรอก
ก็มันไม่มีใครยอมไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งคุย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสรุปกันก่อน
อ่ะ เด็กจริง
ปู่เขาแก่แล้วจะพูดอะไรได้หรอครับ
ไม่
เออ
ปู่เก้าสิบกว่าแล้วเขาพูดไม่ได้หรอครับ
เป็นสะใภ้ก็มาก็อยู่นี่ก็สามสิบปีแล้วมาก็เห็นเหตุการณ์อยู่แล้ว
ถ้างั้นต้องรอ ถ้างั้นต้องรอ กำนันถ้างั้นต้องรอลุงเอฟที่ลุงเอฟจะมาอยู่
อ๋อเดี๋ยว
เออ
เออถ้างั้นก็ยังทำไม่ได้หรอก
ตอนนี้ไปนวมเขานั้นอยู่ อืมเขาชี้ละ ไม่เป็นไรอันนี้
เดี๋ยวลุงเอฟจะมาอยู่เพราะว่าลูกก็ต้องมีหลายคนก็ต้องพร้อมใจกัน มาเขาเพิ่งกลับไปลุงเอฟอ่ะ
ไม่เห็นบอกไม่งั้นก็ทำทำไม่ได้หรอก
เออพวกไอ้
ไม่ได้หรอกคันรถเข้าออกมันไม่ได้ อ่ะมันก็ติดเสาอยู่ดี อ่ะแม่ก็พูดดิ
เออถ้าลูกคุยก็ถ้างั้นก็รอพวกไอ้ป้าน้อยพวกไอ้เอฟ
เออนัดเลยนัดมาเลยถ้างั้นน่ะ
กับเบื้องเบื้องต้นเอ็ดอย่างนี้ไปเพื่อมึงก่อนกันแล้วกัน แล้วเวลานั้นเขาก็ค่อย รอพวกนั้นมาอีกที
อันนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอ็ดบ่ได้
เออ
บ่ได้
เราค่อยว่ากัน
ยังขุดบ่ได้เอ็ดบ่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้เซ็นไม่ตกลงอะไรทำไม่ได้นะ
เออไม่เอายังไม่ทำ เออไม่ได้
ก็บอมีเซนแต่ก็ต้อง
เออไม่มีเซ็นยังทำไม่ได้นะตกลงกันไม่ได้ยังยังทำอะไรไม่ได้
ตรงนั้นก็พวกบอยอม
เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็แค่เดินร่วมกัน
มันทำไม่ได้
อืมไม่มีที่ออกเลยเรา
เออ
เอาออกลำบาก
มันทำไม่ได้หรอกยังไม่ได้เซ็นนะ แล้วก็แจ้งแจ้งกลับได้เนี่ย
ไม่ได้หรอกเพราะ
มันที่มันเดินร่วมกันมาตั้งนานแล้วมันสิบกว่าปีแล้ว
ก็เดิน
มันสิบกว่าปีแล้ว
ก็นั่นแหละมันไม่ได้รถมันหลายคันเออ รถที่เข้าทางนู้นรถที่เข้าทางนี้
แค่รถวิ่งเข้าออกแค่เนี้ย
สรุปถ้าคุยกันเมื่อไหร่ก็ไม่ว่ากันเลย
อืมอันนี้เดี๋ยวถ้าจากนั้นก็เราก็ไปร้องแล้วก็ว่ากัน ก็ต้องไปแก้
ไม่ก็คือไม่ให้ปักไงคือเดินร่วมกันปกติคือว่าเออเดินร่วมกันปกติก็จะปักทำไม
เขาก็จะเอาวะนะ
คือเหตุผลอย่างนี้ คือเราก็ไม่ได้ลุกไปไหนเราก็อยู่แค่นี้นั่นก็อยู่แค่นั้นคือเดินร่วมกันปกติเราจะปักเพื่ออะไรแค่นั้นเอง
แต่ต้องไปคุยที่หลัง
เออเราไม่ได้ห่วงอะไรเลย
เป็นขั้นตอนเขาเนาะ
ทนายก็มาบอกแล้วว่ามันบ่ได้อะ เขาก็เอาเพื่อได้อะ
เออ
เข้าใจยัง ขนาดทนายเขาก็ออกมานี่แล้วว่า มันไม่ได้มัน
ไม่ใช่มันปักไม่ได้จริงๆมันก็ปักไม่ได้หรอก
อืม
แค่รถเข้าออกแค่นี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วไง
รู้ว่าคุยกันพอจบก็ต้องจบ
เออเพราะว่าเราแค่ขอทางรถเข้าออกเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว แล้วเพราะว่ารถถูกมาหลายคัน
ใช้กันมานาน
เออ
ก็รู้มันไม่มีใครทำอะไรหรอกถ้าเรา
บ่มีอะไรรูปล้ำหรอก
ว่ามีคนลุกล้ำเลยคือว่าบ่ต้องให้ปักขอให้เดินร่วมกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดินร่วมกันอย่างเออมันก็ปักบ่ได้
แค่รถเข้าออก
ขอเลือกคุยกันไม่ได้
นั่นนั่นแหละมาเขาก็ไม่มีใครยอมอยู่แล้วมาทางรถเข้ารถออกอยู่แล้วเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วแค่รถเราเข้า
ทำไมเขาจะทำรั้วไง
เขาจะทำรั้วนี่ไปนี่เลยแล้วหนูออกทางไหนล่ะครู
ไม่ที่มันเป็นทางนะมัน
มันก็ไม่มีทางออกเนี่ยไปเนี่ยรถหนูหลายคันเนี่ย
ขอไม่ให้ทำเข้าใจไหม เราเราขอว่าไม่ให้ทำให้เดินร่วมกันอย่างนี้แค่เดินร่วมกันที่ว่า
เออแค่เดินร่วมกันเราไม่ได้สร้างอะไรอยู่แล้ว
เราไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วเขาจะทำทำอะไร
ก็ไม่รู้ก็จะทำเพื่ออะไร
เออก็หนูถามว่าจะทำทำอะไรเนี่ยเราก็ออกทางนี้เขาก็ออกทางนี้เนี่ยรถเราต้องหลายคันแค่นี้เนี่ยรั้วก็กินแล้ว
เออมันจะทำเพื่อพี่เด้อ
ครูมาดู
ถ้าคุยกันตอนแรกเรานึกว่าเรียบร้อยกันแล้วแล้วพองั้นเดี๋ยวประหลัดมา
รั้วตั้งแต่ตรงนั้น กินมา
ไม่ได้
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ก็แขก
พูดถึงอะครูดูสิคะเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเราแค่ขอทาง
เออเดินคือว่าคือว่าขอว่าบ่เฮ
เข้าออกรถเข้าออกแล้วเขาก็เข้าทางนู้นอยู่แล้ว
ขอบ่เฮปักรั้วไงคือเดินร่วมกันอยู่แล้ว
จะทำจะทำรั้วเพื่ออะไร
ก็ถึงว่านี่
ไอ้ย่อมก็มาด่าว่าเรากินเนี่ยเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ทำแค่นี้ขอแค่ทางเข้ารถเนี่ยครู
นี่ก็เดินแค่เดินเข้าออก แล้วก็ไม่ได้ทำรั้วเขาจะทำรั้วทำไมล่ะทำรั้วมันก็เหมือนไอ้นี่ไง
เออ รั้วเขาก็มีอยู่แล้วนู่นเขาก็ออกทางนู้นที่บ้านเขาเยอะแยะเราเนี่ยเอาแค่
เออ เนี่ย
ทางรถเข้าแค่นี้เออรถเข้าเนี่ยครู ทางออกรถก็ยังจะไม่มีเลยรถตั้งหลายคัน
จัดการนะมัน
โอ้ยพ่อค่อยใจดีใจหาพ่อค่อย
นี่ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วแสดงว่ายังไม่เรียบร้อยหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเดี๋ยว
โอ้ฉันไม่ยอมถ้าพ่อเขาจัดการมันก็เป็นขนาดนี้หรอกมันก็ลุกไปถึงขนาดนั้นหรอกเผลอลูกเผลอว่าไปก่อนก็อยากโอ้ย
เออ กำแพงก็เบี้ยวมาจนไม่รู้จะเบี้ยวยังไงแล้วเนี่ย
อยู่เพ้อกันว่าใส่กันก็อยากโอ้ย
จะตายมาฝั่งกันไว้ตรงนี้
เออ
โอ้ กำนันจะเห็นบอสตะกอนนะเดินบ้านเนี่ย
บ่ต้องร้อง
โอ้มันขนาดเออ
กูมามีควายกูลงมานี่เขตประจำกูพวกกูแง่ไปนี่แหละป้าแต๋วมาอยู่นี่แหละ
เออ
มันจำเป็นอย่างนั้น มึงก็ต้องมาส่องกล้องหรอกอีผามึงเป็นเพิ่มมาเมื่อวานนี้มึงหูเขตหูแดนดีบ่ ถ้ารู้ดีมึงขี้สิ
ดัง
มึงก็ยาวแต่บ้านมึงอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องภายในครอบครัวมันเรื่องระหว่างบ้าน
เออ
มันควรจะเป็นเรื่องที่ลูกหรือเจ้าของบ้านเป็นคนจัดการ
เออ เออ
แม่นแล้วเขาอื่นมันยุ่ง
เออ
ถ้าเขาออกได้
เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวให้ประหลัดทำหนังสือไปเทียบกับคุณที่เอาสองครอบครัวแล้วกันเนาะ
นั่นแหละเรียกซอยเอ็นให้เลยขวัญเอ้ยเขาอยู่กันยังสบายแด
เพราะว่าจะทำทำอะไรรู้ว่าแค่ตรงเนี้ยทำตรงเนี้ยเดินด้วยกัน
คนมันที่เอา ออก ทางออกอย่างนี้ก็ไม่ได้นั่นว่าแต่บ้านเขาลุกกันแล้วบ้านเขายังไม่เคยลุกเลยโอ้ถ้าพ่อเขาบ่ใจดีใช่มันบ่เป็นโอ้มันบ่เป็นถึงขนาดนั้นหรอก
ยอม
เอาค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันอยู่ข้ากัน
เขานั่น
ตายแล้วมันต้องช่วยกันอยู่ข้ากันมีงานเพล
แม่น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 
อะไรนะกำนัน
มันต้อง นั่นน่ะค่อยๆคุยกันนะ
เขาก็ไปก่อน
อย่าให้เป็นปัญหาเลยอยู่นำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนัดมาดีกว่า เดี๋ยวผู้ใหญ่
ก็ยังบอกว่า
เอาเนาะค่อยๆคุยกันนะ
ขวัญเอานัดประหลัดมาคุยนะเดี๋ยว
กูก็ว่าดิกูมาด่า
ก็ยังบอกว่าขอทางออกอย่าตะพูนตายแล้วปล่อยหน้าอยู่บ้านนี่ออกไปได้อะ
มาเดี๋ยว
เพื่อที่เขาออกทางเขาเขาออกทีนี้
ค่อยๆคุยกัน
แม่เอาไปทางออกบ่เฮาเอ็ด
โต๊ะก็เอาเยอะมากว่า
สเต็กอะก็ไอ้นี่
โฮเลยดีกว่า ไม่ใครไม่ให้ทำรั้วดีกว่า
ดีนะที่กูพูดมาเนี่ย สเต็กก็ให้เขาทำทำแล้วทางตรงนี้ก็ต้องรื้อแล้วเสาไฟกันแล้วเลี้ยวรถมึงว่ารถตั้งกี่คัน
เออ
เขาหาว่าแต่จะผาลูกที่เขาเนี่ยเนี่ยปลูกต้นไม้เนี่ย
มันบ่เกี่ยว
แล้วเขาจะมาทำอะไรจะปลูกบ้านยาวมาถึงนี่เลยปะล่ะ
เออตรงนี้ไม่ใช้ประโยชน์อะไรอยู่แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราเราไปร้องที่ไหนได้บ้างวะ
มันจะมาเกี่ยวอะไรตรงนี้
มันร้องได้แล้วถ้าเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นที่ที่มีโฉนดมึงเข้าใจไหม
ที่เราครอบครองอยู่เราใช้ประโยชน์ร่วมกันจะมากันอย่างนี้ไม่ได้
อืม แต่เราเป็นครอบครองเราเป็นครอบครองแล้วไหม
มันไม่มีใครครอบครองทั้งนั้นเป็นที่สาธารณะ
มันเป็นที่จับพาเออมันเป็นที่มาจับจองกันมาถ้าคลองจริงๆอะตะพูนทั้งนั้นแหละ
เป็นที่สาธารณะ มันไม่มันใช้ประโยชน์ร่วมกันมาตั้งนานแล้ว เราก็ไม่ได้ว่าจะเอาเขานี่มาปักรั้วเพื่ออะไรรั้วเพื่ออะไรมัน
อืม
ทำไม่ได้ทำประโยชน์อยู่แล้วมันก็แค่เดินออกร่วมกันก็
จะเอาเพื่ออะไร
สรุปจบไว้ก่อน
เท่านั้นน่ะ
เดี๋ยวนัดประหลัดมาครับ
เออเขาเยอะมาชี้ขาแล้วแล้วนี้น้อยอยู่กับเถียงกันนะเนี่ย
ถ้าเอาจริงๆแล้วไปขึ้นซุงขึ้นศาลมันก็มีดีที่ปะล่ะมีไหมโฉนดเนี่ย
ขึ้นศาลก็ยอม
เออ ก็นั่นแหละก็แค่เดินร่วมกันแค่เนี้ยจะทำทำไมแค่รู้อะ
เออขึ้นศาลก็ยอม ขึ้นศาลก็ยอมขึ้นศาลก็ยอม ขอแค่ทางเดินน่ะไม่ได้ว่าขอมากมาย
ไม่ได้ทำไม่ได้พูดเลยนะว่าฟ้องเลยก็บอกว่าถ้าขึ้นศาลก็ได้
เออ
พูดถึงอะ
สรุปแล้ว